เอาละนอกจากมีเมตตาแล้วก็มีความเพียร เมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าผู้บรรยายก็เพียรวันละ20 ชั่วโมงตอนนี้ท่านวันละเท่าไหร่ก็สุดแท้แต่ท่านนะ น้ำโอ่งหนึ่งตักวันละแก้วขอให้ได้วันละแก้ว โอ้จะเต็มนานเนาะ ผู้บรรยายนี่ตักวันละกระป๋องมันก็เลยเต็มเร็ว เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยความเพียรเนี่ยก็อยู่ที่ท่าน ตอนนี้ไอ้ความเพียรเนี่ยมันก็ขึ้นว่าอย่าไปเจาะโอ่งให้มันรั่วคืออย่าเอากิเลสเข้า ถ้าเอากิเลสเข้าแล้วใส่น้ำไปแก้วเดี๋ยวมันก็หายหมดอะ เข้าใจนะ มันต้อง เขาเรียกว่าเพียรตามสัมมัปปทานสี่ สัมมัปปทานสี่คือ อะไร สิ่งเศร้าหมองใดๆอกุศลกรรมใดๆที่ไม่เคยทำก็อย่าทำให้มันเกิดมีขึ้น อกุศลกรรมใดๆอกุศลธรรมใดๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มันหมดไป เพียรที่สามก็ความดีใดๆที่ยังไม่เคยทำก็ทำให้มันเกิดมีขึ้นและเพียรที่สี่ก็เพียรรักษาความดีที่มันมีอยู่แล้วให้คงอยู่อย่างผู้บรรยายเงี้ย ก็รักษาความดีมา37 ปีแล้ว เหตุที่ต้องรักษานี่เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลัง เนี่ยก็อยู่มาได้37 ปี เนี่ยเพียรในประธานสี่หรือที่เขาเรียกว่าสัมมัปปทานสี่ ท่านต้องเพียร พยายามอย่าให้อกุศลธรรมใดๆมันเกิดขึ้นที่มันยังไม่เคยเกิดอย่าให้มันเกิดขึ้น เพียร กำจัดอกุศลธรรมที่มีอยู่แล้วให้มันหมดไป เพียรทำกุศลใดๆที่ยังไม่เคยทำให้มันเกิดมีขึ้น เพียรรักษากุศลธรรมให้มันคงอยู่ เนี่ยเพียรสี่ตัวนี่แหละครับ อริยบุคคลเขาเพียรกันครับ เพราะฉะนั้นท่านอยากจะเข้าถึงธรรมเนี่ยความเพียรต้องมีครับ ตอนนี้ก็เลือกเอาตามที่ชอบนะ <laughs> แต่วันละแก้วก็นานหน่อยเนาะ ถ้าเอากิเลสเข้าก็โอ้ยิ่ง เติมไปแก้วมันหายหมดเลยแห้งหมดแห้งหมดแห้งหมดมันก็ไปไม่รอดนะครับ ผู้บรรยายนี่ปิดหมด <coughs> ใช้อิทธิบาทสี่สนับสนุน อิทธิบาทสี่คือปฏิบัติธรรมด้วยใจรัก ปฏิบัติธรรมด้วยความภาคเพียรปฏิบัติธรรมด้วยใจจดจ่อใช้ปัญญาไต่สวน ฉันทะวิริยะจิตตะนี่คือใจจดจ่อสติเนี่ย จิตตะวิมังสานี่เป็นตัวปัญญาเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมของท่านเนี่ย จะโดยวิธีใดก็ตามนะ ถ้าเป็นสมถกรรมฐานแล้วจิตต้องตั้งมั่นเป็นสมาธินี่เขาเรียกว่าเข้าถึงธรรม ถ้าเล่นวิปัสสนากรรมฐานแล้วมันหนีไม่พ้นสติปัฏฐานสี่ ต้องเกิดปัญญาเห็นแจ้งเห็นแจ้งคือเห็นเหตุเห็นผลถูกตรงตามที่เป็นจริงวันนี้จริงหมื่นปีแสนปีข้างหน้าก็จริง นี่คือเห็นแจ้ง เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น <coughs> อิทธิบาทสี่เนี่ยมันเป็นหัวใจแห่งความสำเร็จในกิจทั้งปวง ท่านจะต้องมีควบคู่กับการปฏิบัติธรรม นอกจากมีความเพียรจะต้องมีอิทธิบาทสี่ จะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันสำเร็จด้วยอิทธิบาทสี่เท่านั้นอันนี้คือหัวใจแห่งความสำเร็จนะผู้บรรยายสำเร็จมาก็ด้วยอิทธิบาทสี่ ในสมัยที่มาบุกเบิกมช.ใหม่ๆนี่นะเป็นอาจารย์ในคณะวิทยาศาสตร์นะ ก็ต้องสอนในวิชานอกจากสอนแล้วจะต้องไปทำงานดำใต้ตึกวางท่อแก๊สวางสายไฟทำหมดอ่ะ แล้วก็ไอ้วิชาไหนที่เคยมีคนสอนแล้วมันมีหัวข้อง่ายๆคนอื่นแย่งไปกินหมดผู้บรรยายก็ได้ของยากๆเท่านั้นเริ่มสอนวิชาใหม่เริ่มตั้งหัวข้อใหม่เริ่มกำหนด โอ้ยใหม่ๆมันก็ยาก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 ในที่สุดเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องง่ายไปเลย <laughs> พอไปที่ไหนแต่ละแห่งก็บอกอาจารย์พูดเรื่องนี้นะอาจารย์พูดเรื่องนั้นนะเอาได้ทั้งนั้นนะ กำหนดให้เรื่องอะไรก็พูดได้หมดอะ เห็นไหม เมื่อเรามีบารมีมากแล้วมากแล้วมากแล้วไอ้ความยากที่เราเคยยากว่ายากเนี่ย ทำจนเคยชินมันก็เป็นเรื่องง่ายไป การปฏิบัติธรรมปวดเนาะนั่งแล้วมันปวดขา <laughs> เอาให้มันปวดจนความปวดมันเป็นปกตินิสัยของเราในที่สุดมันก็หายไปได้ นะอิทธิบาทสี่นี่สำคัญนะ <coughs> ต้องมีครูผู้สอนเห็นถูกตรงตามธรรม ครูผู้สอนเนี่ยสำคัญ มีที่แห่งหนึ่งจะไม่เอ่ยว่าที่ไหนนะ <coughs> มีผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาบอกว่าคืนนั้นเขาปฏิบัติธรรมแล้วเขานอนไม่หลับ เขาไปหาครูผู้สอนครูผู้สอนให้ยานอนหลับมากิน ไปไม่รอดครับ นี่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดมหาธาตุไม่เคยได้กินยาอะไรทั้งสิ้นเลย ใช้ธรรมะเป็นยาธรรมโอสถเนี่ยเป็นยา พระพุทธเจ้าโคดมท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว ในครั้งที่พุทธกาลที่พระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะนี่เป็นประธานปฐมสังคายนาพุทธศาสนาใช่ไหม สมัยนั้นท่านอาพาธ พระพุทธเจ้าท่านไปสวด โพชฌงค์เจ็ด ให้พระมหากัสสปะพระอรหันต์นะ ฟัง พอจบปั๊บหายปุ๊บเลยครับ เราก็ดูโพชฌงค์เจ็ดเลย สติ สัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ใช่ไหม วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิอุเบกขาเนี่ยก็เจ็ดตัวเนี่ย ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็มาวิเคราะห์เอ๊ะมันหายได้ยังไงอ๋อปีติ ปีติสัมโพชฌงค์เนี่ยปีติเนี่ยมันทำให้เลือดในกายผ่องใสทำให้เนื้อเยื่อผ่องใสโรคภัยไข้เจ็บหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ผู้บรรยายยังเข้าไม่ถึงนะครับไอ้โพชฌงค์7เนี่ย มันเป็นองคุณแห่งการตรัสรู้ ผู้บรรยายยังเข้าไม่ถึงครับที่นั่งอยู่เนี่ยยังเข้าไม่ถึงถ้าเข้าถึงแล้วไอ้ตัวนี้อยู่ไม่ได้ต้องไปห่มผ้าเหลืองแล้ว แต่การปฏิบัติเข้าถึงญาณ16ไล่ไปเรื่อยจนข้ามโคตรภูญาณข้ามโคตรภูญาณไอ้ความเป็นปุถุชนข้ามไปสู่ความเป็นอริยบุคคล มรรคญาณผลญาณและปัจจเวกขณญาณตัวที่16ดูไอ้สิ่งที่เรากำจัดได้แล้วสิ่งที่มันยังเหลืออยู่ต้องกำจัด โอ้ที่พวกคันธทุละเขาบอกว่า คนที่เข้าถึงญาณ16เนี่ยได้เข้าถึง นิพพานแวบๆ เป็นจริง เราก็เลยรู้สภาวธรรมอย่างนั้นแต่นี้ระมัดระวังอย่างยิ่งเลยปัจจุบันนี้นะ เข้าไปครั้งเดียวไม่เข้าอีกเลยครับ เพราะอะไร ไม่เข้าเพราะว่า ผู้บรรยายรักษาสัจจะ ก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ครั้งนี้ได้บอกว่า จะมาบอกพรรคพวกที่เป็นมนุษย์เนี่ยว่าอย่าลงไปอบายภูมินะ สาเหตุที่จะลงอบายภูมิคือจิตเป็นธาตุของความโลภความโกรธความหลง กิเลสสามตัวนี่ครับพาเราลงอบายภูมิชัดๆเลยนี่คือเหตุครับ เนี่ยผู้บรรยายก็มาบอกไอ้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยอย่าให้มันมีอำนาจเหนือใจ ใจต้องไม่มีไอ้สามร้ายตัวร้ายนี่ไม่มีแล้วแล้วเราก็จะไม่ลงอบายภูมิเข้าใจนะ